แรงเฉือนนะครับของในส่วนของคานนะครับ ก็คือเหล็กเหล็กปลอกนั่นเองไอ้ตัวเหล็กแกนเนี่ยเราออกแบบไปมาแล้วใช่ไหม นะครับ เหลือก็คือเหลือในส่วนของตัวที่เป็นเหล็กอะไร เหล็กปลอกนะครับ เหล็กปลอกก็คือส่วนที่รับแรงเฉือนนะครับเพราะฉะนั้นการออกแบบเหล็กเสริมรับแรงเฉือนเนี่ยเราก็จะเอา เอาอะไร เอาในส่วนของ เอ่อ ค่าที่เรียกว่าค่าเอ่อค่า shear นะครับเอามาออกแบบนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ะตรงนี้ผมขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้ เอ่อ เอาเอา shear force diagram มาดีไซน์นะครับ ตรงนี้นะทุกคนน่าจะไปอ่านมาบ้างแล้วล่ะนะครับ ในการออกแบบนะครับนะตัวที่สำคัญนะครับตัวนี้นะก็คือเรื่องของการต้านทานแรงเฉือนของคอนกรีตนะจำได้ว่าที่เราออกแบบโมเมนต์เนี่ยเราก็คือโมเมนต์ M อะไร เอ็ม ซี อันนี้คือโมเมนต์ต้านทาน นะครับ ของคอนกรีตใช่ป่ะนะครับ เพื่อที่จะมาเทียบกับอะไรลูก เอามาเทียบกับโมเมนต์ max ใช่ไหม อันนี้เวลาออกแบบเหล็กเหล็กปลอกก็เหมือนกันนะครับเราก็ต้องหา วี ซี นะครับนะนะครับก็คือต้องใช้ที่ ศูนย์จุดสองเก้า square root เอฟ ซี dash เหมือนกันนะครับ เราเรียกว่าค่า วี ซี นะครับมันจะมี วี ซี อยู่สองตัวนะครับนะ วี ซี เล็กนะครับ V ตัวเล็กห้อยด้วยตัว C กับ V ตัวตัวใหญ่ห้อยด้วยตัว C นะครับ อ่ะ เอ่อตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเวลาที่เราจะออกแบบเห็นปะมันจะมี V ตัว วี ซี ใหญ่นะครับอันนี้สำหรับคานหน้าตัดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เนาะก็คือ วี ซี V ใหญ่ห้อยด้วยตัว C เนี่ยเท่ากับ V เล็ก C แล้วก็คูณที่ B คูณที่ D นะครับคือใช้สูตรนี้ ในสูตรนี้คือสูตรนี้ที่เราต้องใช้นะครับ สี่จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ นะ ในกรณีที่เราต้องออกแบบเหล็กเสริมรับแรงเฉือนนะครับเหมือนกัน มันจะเหมือนกับที่เราหา M เอ็ม สอง เอ็ม สอง มีค่าเท่าไหร่ ใครจำได้ เอ็ม สอง มีค่าเท่ากับ อะไรครับ อ่ะตอบเร็ว จำไม่ได้แล้ว เอ็ม สอง ก็คือ M อะไรลูก M max ลบ M อะไร เอ็ม ซี ไงโมเมนต์ส่วนที่เกินใช่ไหมเกินกว่าที่คอนกรีตจะรับได้อะมันมีค่าเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ V dash นะครับ V dash ก็คือเอา V V ก็คือ V max อันนี้คือ V max อะ ลบด้วยอะไรลูก วี ซี ก็คือเป็นโมเมนต์เป็นเป็นแรงเฉือนส่วนที่ ที่เกินกว่าคานจะรับได้นะครับเราก็จะได้ค่าตัวนี้ออกมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูนะครับในในในสูตรนี้ก็ไปจดเอาไว้นะครับตรงนี้ นะครับ เนาะเลคเชอร์ไว้แล้วกันนะครับ กับตัวนี้ นะครับอ่ะต่อ ในการออกแบบนะครับเราก็จะพิจารณานะครับในส่วนของการเสริมเหล็กรับแรงเฉือนตัวนี้นะครับอ่า สี่จุดแปดจุดสี่ นะครับเนาะเราก็จะดูว่าไอ้โมเมนต์เนี่ยมันมันมีส่วนเกินกว่า ศูนย์จุดสองเก้า square root เอฟ ซี dash ไหมนะครับถ้ามันไม่เกินเราก็ไม่ต้องเสริมเหล็กนะครับก็คือใช้ระยะ D ส่วนสองนะครับ แต่ถ้ามันมากกว่านั้นเราก็ต้องมีการเสริมเหล็กนะครับตัวนี้เนาะ อ่ะ ต่อไป ตัวที่เราต้องรู้อีกตัวหนึ่งนะครับ เนาะ ก็คือ ค่าแรงยึดหน่วงนะครับหรือว่าค่าบอนค่าบอนก็คือ การยึดเกาะกันระหว่างเหล็กเสริมกับคอนกรีตนั่นเองเรียกว่าค่าแรงยึดหน่วงนะครับของคอนกรีตนะครับก็ต้องมาพิจารณาค่าตรงนี้ด้วย นะครับ เนาะก็คือมีค่าเท่ากับ ตัวนี้ U มีค่าเท่ากับ V หารด้วย sigma O J D เห็นปะ จำได้ปะ sigma O ที่เราเคย เราเคยเปิดตารางเหล็ก มันจะมีอยู่สองตัว sigma A กับ sigma O ไอ้ sigma O นี่แหละมาใช้ในสูตรนี้แหละนะครับคือเส้นรอบรูปอย่าลืมว่า โอกาสที่แรงยึดหน่วงที่มันจะเกิดขึ้นใน ในคอนกรีตเนี่ยเวลาที่เราเอาเหล็กใส่เข้าไปในคอนกรีตเนี่ยนะครับ พื้นที่ผิวตรงเนี้ย นะครับที่มันเกิดการยึดเกาะมันก็คือเส้นรอบรูปนั่นคือ sigma O นั่นเอง เราจะไม่ได้ใช้ sigma A ใช่ป่ะนะครับตัวนี้ มาเทียบกับ ยู ซี นะครับตัวนี้นะครับอ๋อก็จะมีสูตรสมการที่ใช้เห็นป่ะอันนี้คือจะมาหา แอล บี ได้ก็คือเราต้องฝังเหล็กถ้าเกิดเป็นคานยื่นเนี่ย เราต้องฝังเหล็กเข้าไปในคอนกรีตนะกี่เซนนะครับนะ คือระยะล้วงนั่นเองนะครับง่ายๆคือถ้าเป็นศัพท์ช่างเราเรียกว่า ระยะล้วงของคอนกรีตนะครับตัวนี้เนาะ อ่านี่คือการทาบอะไรนี่ก็เดี๋ยวค่อยไปดูในการทาบเอา เนาะ อ่ะคราวนี้มาดูในส่วนของตัวอย่างที่เอ่อ สี่จุดหนึ่งแปด นะครับเนาะ เอ๊ะตัวอย่างนี้ไปแล้วเนาะ อ่ะตัวนี้ตัวอย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ ผมจะไม่พูดถึงเรื่องไอ้ตัว ออกแบบเหล็กเหล็กปอกเหล็กเหล็กเหล็กแกนนะครับข้ามเลยนะ จะมาคุยมาพูดถึงเรื่องเหล็กปอกเลยแล้วกันนะครับสังเกตว่าพอเราคำนวณมาเราจะมีอะไรลูก อันนี้คือ V อะไร V max
วีแม็ก
นะครับ V max ก็คือระยะ แรงเฉือนสูงสุดที่เกิดขึ้นในในคานนะครับเนาะเราก็คำนวณออกมานะเดี๋ยวตรงนี้ไปทำเองนะ นะครับ เรามาตรวจสอบนะครับอันนี้คือมาดีไซน์เหล็กปอก นะครับ เหล็กปอกเพราะว่าหน่วยแรงเฉือนในกรณีที่เป็นคานคอนกรีตล้วน V สังเกตนะครับว่าเราเขียน V ตรงนี้ให้เขียน V แล้วม้วนหางก็ได้นะครับ เนาะบางทีหางยาวหน่อย นะครับเนาะแล้วเขียน V แล้วก็ห้อยตรงนี้นะ วี ซี อย่างเงี้ย นะแล้ว วี ซี จะได้รู้ว่า V นั่นคือ V เล็กถ้า V ใหญ่ก็เขียน V แล้วก็ C เลยนะครับเนาะเวลาเขียนนะครับอันนั้น V เล็กเขาดูจะ C คือ ศูนย์จุดสองเก้า square root เอฟ ซี dash เอฟ ซี dash นะโจทย์ให้มาเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะก็ได้ออกมา สามจุดสี่แปด นะโมเมนต์ต้านทานหรือว่าแรงเฉือนแรงเฉือนสูงสุดหรือว่าแรงเฉือนต้านทานของของคานเนี่ย ก็คือ วี ซี อันนี้คือที่เกิดขึ้นขึ้นจริงเห็นไหม V V ตัวใหญ่นะครับก็คือ วี ซี หารด้วย บี ดี สูตรเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะสูตรแรกเลยนะครับ ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ สองพันสามร้อยหกสิบหก นะครับสังเกตไหมว่าไอเนี้ยคือ วี ซี มันก็คือเหมือน เอ็ม ซี อ่ะ นะครับแสดงว่า คานตัวเนี้ยมันรับแรงเฉือนได้เพียงพอไหมคอนกรีตที่เราที่เราออกแบบไว้เนี่ย นะครับมันรับแรงเฉือนได้ไหมตัวนี้ รับได้ปะ แสดงว่า วี ซี นี่มันเป็นไง มันน้อยกว่า V อะไร V max ถูกไหม ถ้าเป็นคานออกแบบคานที่เป็นเหล็กแกนเนี่ย
ครับ
ถ้านี้ต้องออกแบบแบบ double หรือซิงเกิลถ้า วี ซี น้อยกว่า V max ก็คือเหมือนกับ M อะไร เอ็ม ซี น้อยกว่า M อะไรลูก M max ก็ต้องเป็นแบบ
เป็นแบ็ค
double ใช่ไหมนะครับนะเงื่อนไขในการออกแบบถ้า วี ซี มันมากกว่า V max นะไม่ต้องคำนวณ ไม่ต้องคำนวณเลย ใช้ D ส่วนสองระยะห่าง แต่ถ้า วี ซี น้อยกว่า V max นะอันนี้ต้องคำนวณแหละนะครับนะน้อยกว่า V max นะแบบนี้ต้องคำนวณนะครับ คือต้องมาดีไซน์ต่อต้องมาหาอะไรลูก V dash เหมือนกับที่เราต้องหา เอ็ม สอง แหละนะครับอ่ะสังเกตนะครับว่า ตอนนี้หน้าตัดวิกฤตสำหรับแรงเฉือนที่ที่เกิดขึ้นที่ระยะ D จากขอบของฐานรองรับนะครับ ตรงนี้นะเป็นเป็นจุดสำคัญเลยนะครับ เขาบอกว่าการหาค่า V เนี่ยนะครับ เราจะไม่ใช้ตรงที่เป็นจุดเอ่อเรียกว่าเป็น V max อะนะครับ เราจะใช้ V ที่ระยะขอบนะครับอย่าลืมว่าเวลาที่แรงเฉือนมันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะเกิดขึ้นตรงไหน ตรงขอบตรงนี้ถูกไหมที่มันเฉือนสูงสุดอะนะครับ เขาเลยให้คิด V ที่ระยะ D เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ V ที่ระยะ D ตัวนี้ใส่ วี ดี เข้าไปเลยนะนะครับ เท่ากับอะไรลูกสามสามเอ้สามเจ็ดสี่แปดเอ๊ะทำไมสามเจ็ดสี่แปดดูสิเมื่อกี้ V max เราเท่าไหร่อ่ะโทษทีนี่ V ไอ้โทษทีอันนี้ M ลูกโทษที V อยู่นี่ใช่ป่ะ อันนี้คือ V อะไรลูก V max ใช่ไหม
ใช่ครับ
V max เท่าไหร่สามเจ็ดสี่แปดเราใช้ไหมตัวนี้ V max อันนี้คือ V max ตรงนี้มันเกิดขึ้นตรงไหนลูก ตรงที่ center ถูกป่ะ ถ้าเราตัดหน้าตัดคานออกมาเนี่ยโครงสร้างแบบนี้นะครับ เราคิดที่อะไรลูก เราคิดที่ center ถึงอะไร
เซ็นเตอร์
ถึง center ถูกป่ะแต่ V max ตรงนี้มันเกิดที่ตรง center ของเสา แต่ว่าแรงเฉือนจริงๆที่มันเราเอามาวิเคราะห์เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงไหน ตรงนี้ถูกไหมนะครับ ตรงมุมเสา เราเลยต้องมาหา V ที่ระยะอะไรลูก ตรงนี้คือ V วี ดี นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับนะ ตรงนี้ระวังนะครับ ถ้าเกิดทำแล้วก็ผิดนะครับ เราจะใช้ V ที่ระยะ D นะครับนะก็คือเดี๋ยวหา V ที่ระยะ D เท่ากับอ่าสูตรของ V ที่ระยะ D ก็คือเอา V max นะครับอ่ะแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวผมโน้ตตรงนี้นะ V ที่ระยะ D นะใช้สูตรเท่ากับเอา V max ลบ W คูณ D นะครับ อันนี้คือ V ที่ระยะ D นะในสูตรตรงนี้นะครับ โอเคไหมนะครับ V max เท่าไหร่สามเจ็ดแปดสี่ลบ W W ก็คือ uniform load นะ uniform load ข้อนี้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง มาดูสิ uniform load เท่าไหร่ เห็นปะอันนี้คือ uniform load เห็นไหมอันนี้คือ W นะครับ D D ก็คือความลึกประสิทธิผลของคาน ข้อนี้เขาใช้ความลึกประสิทธิผลเท่าไหร่ดูสิ สามสิบเท่าไหร่ลูกสามสิบสี่เห็นไหมนะครับ ก็คือ W คูณ D นะครับอ๋อ D ก็คือจุดสามสี่ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ เหลือแค่เพียงสามสามหนึ่งหนึ่งนะครับ จากเดิมเนี่ยสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่เนี่ยมันเกิดที่ตรงกึ่งกลางเสา แต่เราไม่ใช้ระยะที่ขอบนะครับ ก็เหลือสามสามหนึ่งหนึ่งพอ V dash ลบนะครับ เท่ากับ V ลบ วี ซี อันนี้ก็คือ V อะไรลูก คือ วี ดี ลบ วี ซี นั่นแหละนะครับ เหลือเท่าไหร่ เก้าสี่ห้านะครับเก้าร้อยสี่สิบห้า ตรงนี้แหละที่ต้องเสริม เสริมเหล็ก อันนี้คือแรงเฉือนที่ต้องต้องออกแบบเพื่อต้านทานแรงเฉือนนะครับ เนื่องจากเหล็กเสริมแล้วนะครับ แล้วก็มาต้องใช้อะไรครับ ต้องใช้เหล็กเสริมรับแรงเฉือนนะมาตรวจสอบแรงเฉือนของคานก่อนนะครับ V V เล็กนะครับ หนึ่งจุดสามสอง ด้วย เอฟ ซี dash ได้เท่าไหร่ สิบห้าจุดแปดสี่ นะครับ อันนี้คือตัวที่ใช้ในการเช็คนะครับแรงเฉือนในคานเกิดขึ้นเท่าไหร่ V เท่ากับเอา V นะครับ อันนี้คือ วี ดี อ่ะหารด้วย บี ดี B ก็คือความกว้างของคาน D คือความลึกประสิทธิผล ออกมาเท่าไหร่ สี่จุดแปดเจ็ด นะครับ ซึ่งน้อยกว่า V ที่ยอมให้ เห็นไหมน้อยกว่าตัวนี้ ถือว่าผ่านไหม ถือว่าผ่าน ถ้าออกมามากกว่า แสดงว่าแรงเฉือนที่เกิดขึ้นในคานเนี่ย อันนี้คือเกิดขึ้นจริง ถ้ามันเกิดสูงกว่าที่ยอมให้นะแสดงว่าคานคุณจะพังหรือว่าวิบัติเนื่องจากแรงเฉือนนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนาะอ่ะตรงนี้เข้าใจไหมลูกทันไหม
ครับ
ทันเนาะ
ทันครับอาจารย์
ต่อไปนะครับ เขาก็บอกว่าเราก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อนะครับนะว่าเราใช้เหล็กเสริมรับแรงเฉือนที่เป็นลูกตั้งนะเท่าไหร่ ถ้าเราใช้เหล็กขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหกมิลนะครับ สูตรของอันนี้ อันนี้คือสมการที่ใช้ในการหาระยะห่าง ระยะห่างก็คือเวลาที่เราเราเขียนเลขปอกนะเราเขียนว่าปอกหกมิลแล้วก็ add เท่าไหร่ตรงเนี้ยเนี่ยนี้แหละนะครับ ที่เราจะต้องเอามาตอบนะครับ คือ S เท่ากับ เอ วี คูณ เอฟ วี คูณ D คูณหารด้วย V dash นะครับ เอ วี นะ เอ วี คืออะไรอ่ามาดูตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็คือถ้าเกิดเราใส่เหล็กปอก นะครับ อ่ะ เอ วี ก็คือ ตรงนี้ พื้นที่ที่มันจะโอกาสที่เหล็กเหล็กปลอกมันจะขาดอ่ะ นะครับมีกี่มีกี่แนว มีกี่แนวครับถ้าแบบนี้ ก็คือมีสองแนวใช่ป่ะตรงนี้อันนึงกับตรงนี้ถูกไหม ที่มันเฉือนเหล็กปลอกอันนี้เราเรียกว่า เอ วี ก็คือพื้นที่ของ ของเหล็กนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเอาสองเส้นคูณด้วยอะไร ซิกมา A ของเหล็กกี่มิลหกมิล เหล็กหกมิลมีซิกมา A เท่าไหร่ก็ศูนย์จุดเท่าไหร่ลูก สองแปดก็คืออันนี้เห็นป่ะ หรือว่าขาที่มันโอกาสที่มันจะขาดอ่ะอันนี้คือขาของของอะไรลูก ของเหล็กปลอกอ่ะที่มันจะขาดอ่ะก็คือสองขา แต่ถ้าเราเสริมเหล็กปลอกสองชั้นนะ ถ้ามีปลอกแบบนี้ชั้นหนึ่ง แบบนี้ มันจะขาดกี่ขาแบบนี้
สี่
มันก็คือสี่มันก็ต้องเป็นอะไรเป็นสี่เห็นไหมถ้าเป็นปลอกเดียวอันนี้คือเหล็กปลอกเดียวก็อย่างนี้แค่นี้เอง โอกาสที่มันจะขาดก็คือตรงนี้จุดหนึ่งกับตรงนี้ก็คือสองขา แต่ถ้าบอกว่าเราเสริมเหล็กปลอกสองชั้นนะเปิดสองชั้นก็คือเราเสริมแบบนี้สมมติ แล้วก็มีเสริมตรงนี้ชั้นหนึ่ง อย่างนี้ อันนี้ก็ขาดกี่ขา โอกาสที่มันจะขาดก็คือกี่ขาลูก
สี่ สี่ขา
สี่ขาเออนะครับก็คือหนึ่งสองสามสี่นะครับสี่ขานะครับอันนี้คือตัวความหมายของซิกมาซิกมา A นะครับ ต่อไป เอฟ วี เอฟ วี ก็คือหน่วยแรงเฉือนของเหล็กมันก็คือมีค่าเท่ากับอะไรเอง เอฟ เอส นั่นแหละตัวเดียวกันแต่ว่าเขาใช้เป็นอะไรลูก เป็นหน่วยแรงเฉือนนะครับอันนี้คือเหล็กเสริมและแรงดึงนั่นแหละนะครับมันก็คือแรงเฉือนของเหล็กนั่นแหละนะครับนั่นเหมือนกัน D ก็คือความรู้ประสิทธิผล D dash ก็คือส่วนที่เกินเมื่อกี้นี้ กดเครื่องมาได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับกดเครื่องมา ได้กี่เซนลองกดเครื่องนี้
ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดครับ
อ่า ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดก็คือประมาณเท่าไหร่
คือยี่สิบสี่
ก็ใช้ยี่สิบสี่ใช่ไหมเนาะ
ครับ
อ่าโอเคนะครับเราใช้ยี่สิบสี่เพราะนั้นเราก็จะได้ค่ามาคราวนี้เรามาดูข้อกำหนดนะครับบอกว่า ระยะห่างของเหล็กลูกตั้งนะ จะต้องไม่เกินค่าที่ นะครับค่าที่อะไรลูกน้อยที่สุด ของสามของสองข้อนี้ถ้าอันไหนน้อยกว่าก็ใช้ข้อนั้นเมื่อกี้เราคำนวณออกมา S ได้เท่าไหร่ลูก ยี่สิบสี่ ข้อหนึ่งไม่เกิน D ส่วนสองหรือกรณีที่ไม่เกินจุด เจ็ดเก้าห้า เอฟ ซี dash S นะครับ D D แล้วเท่าไหร่สามสิบสี่หารสองเหลือสิบเจ็ดเซน V เกินไหมเช็คดิ V เท่ากับจุดเจ็ดเก้าห้า square root เอฟ ซี dash ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ เก้าจุดห้าสี่ ซึ่งมากกว่าเห็นไหมไม่เกินโอเคก็ใช้ตัวนี้ได้เพราะฉะนั้น S เราเหลือเท่าไหร่แล้วสิบเจ็ดแล้ว ข้อสอง S เท่ากับ เอ วี หารด้วยจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า B เอ วี ก็เหมือนเดิมมันขาดกี่ขาสองขาก็จุดห้าหกใช่ไหมหารด้วยจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าคูณด้วย B ก็คือความกว้างของคานออกมาเท่ากับเท่าไหร่ สิบแปดจุดหกหก หรือประมาณสิบเก้าเซนนะครับเขาบอกว่าใช้ค่าที่อะไรลูกน้อยที่สุดยี่สิบสี่ สิบเจ็ด สิบเก้าอันไหนน้อยสุด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแล้วก็ใช้ S ที่สิบเจ็ดโอเคไหมแบบนี้
โอเคครับ
เนาะโอเคไหมลูก
โอเคครับ
มีคำถามไหมคนอื่นถามไหมเนี่ยโอเคไหมครับลูกผ่านไหมนะก็หมดแล้วแค่นี้นะครับอ่ะก็จบในส่วนของตัวเหล็กเสริมแล้วก็มาตรวจสอบระยะบอลนะครับนะระยะแรงเฉือนที่ที่จุดรองรับ V เท่ากับจุด สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ นะครับแล้วก็มาตรวจสอบ ยู ซี ยู ซี ใช้สูตรนี้เลยต้องน้อยกว่าสิบเอ็ดนะครับออกมาได้เท่าไหร่ สิบจุดสองสอง ก็โอเคเพราะมันน้อยกว่าสิบเอ็ดก็ใช้แรงยึดหน่วงในคาน V เท่ากับซิกมา U เท่ากับ U V เท่ากับนะครับส่วนด้วยอะไรซิกมา โอ เจ ดี นะครับเนาะออกมาก็เท่ากับ สี่จุดสองห้า นะครับก็น้อยกว่า สิบ จุด สิบจุดสองศูนย์ ใช่ปะก็ถือว่าผ่านนะครับตัวนี้เนาะก็เช็คแค่นี้พอแล้วนะครับเอาแค่นี้พอเนาะก็เดี๋ยวไปไปทำลอกตัวอย่างตัวเนี้ยนะครับลองทำตัวเองด้วยทำเองด้วยนะเพราะว่าเออลองคำนวณที่นะครับเหล็กปลอกเหล็กเอ่อเหล็กแกนเนี่ยมันมีค่าเท่านี้จริงไหมนะก็ไล่ตาม step นะครับแล้วเราก็ใช้ในการคำนวณของเราเนี่ยเป็นหลักนะอย่างเช่นค่า K เนี่ยเราก็ใช้อะไรลูกสูตรเราก็ n หาร n บวก r ซะนะครับก็ทำตามนี้เลยอ่ะแล้วเดี๋ยวฝากการบ้านไว้ข้อหนึ่ง <coughs> นะครับอ่าออกแบบคานช่วงเดียวนะยาวตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้ต้องลอกกันบ้านลอกโจทย์ไว้ชุดนึงก่อนนะนะลอกเสร็จแล้วก็เอ่อทำแบบฝึกหัดหนึ่งข้อแล้วส่งเข้ามาให้ผมในในคลาสรูมนะครับ นะก็สัก ไม่เกินเที่ยงแล้วบ่ายเรามาเจอกันต่อตรงนี้นะครับใช้ตัวเลขอยู่ที่ สี่จุดห้าศูนย์ เมตรนะครับทุกคนเท่ากันหมดเลย <coughs> น้ำหนักกลางคานอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เนาะ เอฟ ซี แดช หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสามนะครับ เอฟ เอส หนึ่งพันสองร้อย N เท่ากับ N เท่ากับสิบสี่นะครับ นะ น้ำหนักบรรทุกแผ่นเฉลี่ย นะครับก็ใช้แค่เอ่อ หนึ่ง หนึ่งพันพอนะครับ อ่ะนะ ก็ตรงนี้อันนี้ทำเป็นเป็นแบบฝึกหัดนะครับแต่ว่าต้องลอกลอกโจทย์ข้อนี้ก่อนนะครับ โอเคไหม
ครับ
เดี๋ยวผมจะเปิดให้ส่งงานไว้ในห้องนะครับแล้วก็ไม่เกินเที่ยงแล้วกันนะครับส่งเนาะ อ่ะมีใครสงสัยตรงไหนบ้างลูก มีไหม พอเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจอยู่ครับอาจารย์
ส่งงานไปส่งในวิชา อาร์ ซี Design นะ
ครับอาจารย์
อ่ะไม่มีคำถามใช่ไหมงั้นก็ ก็ไปไปทำงานนะครับเนาะ ผมจะเขียนว่าส่ง ส่งงาน ตัวอย่าง นะครับ และ นะครับนี้ เอาวันที่เท่าไหร่หก ก็ไม่เกินเที่ยงแล้วกันนะครับก็สิบแต้มนะครับ โอเคผมมอบหมายไปแล้ว มีคำถามไหมลูก มีใครเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เช็คชื่อป่ะ บอกมากลุ่มหนึ่งก่อนเดี๋ยวก่อน
หนูค่ะอาจารย์
กลุ่มหนึ่งก่อน ใครไอ้โยงเหรอ
วันวิสาค่ะใช่ค่ะอาจารย์
ไอ้ประมาณราคาแข่งบ้านชั้นเดียวนะวันเดียวเหมือนกับที่แข่งระดับภาคเลยระดับอสจเลยนะ ผมบอกไอ้เจ้า
คิดทั้งหลังใช่ไหมคะอาจารย์
ฮะ
คิดทั้งหลังไม่ยกเลิกอะไรเนาะ
คิดทั้งหลังแต่เหมือนกับหลังคาไม่คิดเหมือนกันอ่ะ แต่ต้องฟังคำสั่งดีๆนะเออบรรจุบ้านชั้นเดียวพอ
หลังคา อ๋อโอเคค่ะ
อ่ะมีใครอีก กลุ่มหนึ่งมีใครที่เพิ่งมาเข้ามาวรัตมายัง พยุงศักดิ์ วศิน ไปไหนหมดอ่ะ มาปะเนี่ยคนเนี้ยพยุงศักดิ์มาปะเนี่ย วรรัตน์ วศินยังเนาะ คือเรียนออนไลน์ก็ ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับเนาะ ณัฐพลมายัง มัทธิรา มอร์ฟีนยัง
เห็นทักว่าบอกผมว่าเหมือนไมค์มีปัญหาครับอาจารย์
ฮะ
เห็นมอร์ฟีนทักว่าบอกผมว่าเหมือนไมค์มีปัญหาครับอาจารย์
เหรอ
แต่เข้าได้แต่พูดไม่ได้ครับอาจารย์พูดแล้วเหมือนไมค์เสียงไม่ออกครับ
ปณวัฒน์นะ ปณวัฒน์ยังเนาะพัชรวัฒน์สุปกรณ์ อ่ะโอเคเนาะแค่นี้ แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายโมงเข้ามาเจออีกทีนะ
อาจารย์สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ ไอ้มอร์ฟีนเห็นแล้วไม่เป็นไร
อาจารย์สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เนื้อหาอยู่ในไหนอะคะ
ฮะ
เนื้อหา